ภาคใต้ครับที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับในวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 10 ธันวาคมกราคมครับ ในสนามหนึ่งครับ ที่จะลงทำการแข่งขันนะครับทางด้านจุฬา 38A นะครับอยู่ใน
ดูดันกว่านี้หน่อยบอส
สนามหนึ่งเดี๋ยวก่อนครับอาจารย์สนามหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะครับสนามหนึ่งสีเสื้อครับ ผู้ตัดสิน
ไม่ได้ตั้งเกมไม่ได้ตั้งเกม
ดูได้นะเอาแล้วครับกลับมาชมเกมครับจุฬาให้มาตัวนี้เอาแล้วก็เข้าซ้ายก้มหน้าจะกดไม่ได้มาที่เข้าขวาปั่นโอ้ยเนี่ยปั่นเสาสองเลยครับทางด้านผู้เล่นหมายเลข2ของจุฬาครับ ทางด้านทิติพัฒน์พิบูลครับ ทิติพัฒน์พิบูลครับกดลูกนี้เท้าขวาก็เนี่ยครับ
กล้า pressing กล้า pressing
ยังไม่ได้ก็เอาเลยครับให้มาตัวนี้ก็ยังมาได้ติดอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข7ครับทางด้านธนกิจได้ไหมฝากเพื่อนออกมาให้มาตรงกลางมาอีกทีหนึ่งครับมาอยู่ที่ ออกมาที่จุฬาจุฬามาดีครับไม่ได้ก็ย้อนกลับมาสร้างจังหวะขึ้นไปใหม่ครับทางด้านจุฬามาที่กิตตินันเอากิตตินันมาได้เอาแล้วครับมาสวนกับโกซิล่าได้มาอยู่ที่หมายเลข8บอลเสาสองมาไม่รู้นี่โอ้โห เนี่ยครับวิ่งมาได้ไวครับทางด้านกิตติเดชปานนิ่มครับเนี่ยกระชากบอลหนีมาลูกนี้เอาได้ที่กิตติเดชครับ กิตติเดช เนี่ยก็กิตติเดชให้มาตรงนี้เอามาได้ยังมาอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข5อย่างสุภกิจคืนย้อนมาจะให้กิตติเดชไม่ถึงจุฬาตัดได้จุฬาออกมาอยู่ที่หมายเลข12ครับจุฬากิตติเดชโอ้โหนี่กิตติเดชเหมือนกันครับ มาทีนึงครับมาได้ผู้รักษาประตูของจุฬาครับ มาขวาไม่ได้ครับทางด้านผู้รักษาประตูของทางด้านจุฬาครับ ตรินสุภาภาครับผู้รักษาประตูของทางด้านจุฬา 38A ให้มาตรงนี้เอาแล้วครับกอซิลาอู้เนี่ยครับจังหวะบอลไม่เป็นใจจะฝากไหมไม่ได้ซ้ายขยับให้ซ้ายได้ไหมไม่ได้โดนลุมมาตรงนี้ก็มาได้เอาแล้วก็ออกมาได้ขนาดเส้นมาตรงนี้ รีบจังหวะไปหน่อยครับ
เจ๊เล่นกว้างเลย
ทีมกอซิล่าคานามี่ครับ กดกับทางด้านโรงเรียนสอนฟุตบอลจุฬา 38A ครับ
ไดเรกเลยไปเบิ้ลไดเรกเลยครับ
เอาละครับมาแล้วครับเริ่มเล่นเกมลุกขึ้นมาครับทางด้านจุฬา 38 จุฬา 38A ครับ
บอส
จักรพงศ์ยกมาตัวนี้ก็โอ้ยยังเกี่ยวบอลไม่ได้ตะวันเข้ามาเข้าทางย้อยๆมาเสาสองขึ้นเขกยังไม่โดนครับโอ้ยังไม่ได้ครับวิ่งมาก็ยังมาเก็บบอลตรงนี้เอามาได้ตัดเข้ามาใหม่ครับบอลเข้าขวาขวาจากคัดแบ็กกลับมาไม่ได้โดนตัดได้เอามาได้เข้าซ้ายซ้ายไม่ได้ย้อนกลับมาที่เอาแล้วมาอยู่ที่จุฬาดึงครึ่งไม่ได้ย้อนกลับมาสร้างจังหวะกันใหม่นั่นแหละครับให้มาที่มีตัวขยับอยู่ให้อยู่ครับหมายเลข18ครับรออยู่ครับนั่นแหละครับให้มาที่ผู้เล่นหมายเลข18ครับทางด้านกิตตินันยกมาตีออกด้านข้างได้ดีอุ้ยมาหลายรูปแบบเลยครับทางด้านจุฬาก็ให้มาตัวนี้ก็ยังมาเข้าจุฬามาอีกทีหนึ่งไม่ได้ย้อนกลับมาทางด้านกอซิล่าก็เนี่ยครับช่วยกันรับเหนียวแน่นครับให้มาตัวนี้ก็ยังแก้ไขเอาตัวรอดได้ครับ ก็ยังได้เป็นลูกเริ่มเล่นจากผู้รักษาประตูครับทางด้านกอซิล่าคานามี่
เพสเซฟเพสเลย
ครับ ขยับขยายหน่อยเอาละครับกลับมาชมเกมในสนามกันต่อครับ0-0ครับอยู่ที่สนามหนึ่งครับ โอ้ยมานี่ครับรูปร่าง body ทั้งสองนี้ ไม่ธรรมดาครับ0-0ครับยกมานี่โอ้โหเนี่ย ผู้รักษาประตูครับ ขวาอยู่มือเลยครับจิรเดชครับจิรเดชยกมาตัวนี้เอามาได้ให้ทางแล้วฝากมาลูกนี้เข้าซ้ายซ้ายต้องเอาใจยิงลูกนี้โอ้โห ยังไม่ได้ครับโอ้ยนี่มันห่างไปนิดเดียวครับ โอ้นี่วางงานให้เพื่อนแล้วครับลูกนี้ก็โอ้ยเนี่ยเพื่อนต้องมาเก็บงานให้ครับ นวรัตน์ครับลูกนี้ก็ยังไม่เต็มข้อพุทธพัฒน์ยกมาย้อยๆมาที่จุฬาไปเองมาได้กลับมาแล้วครับทางด้านไม่ได้ย้อนกลับมาที่โกซิล่าครับหนุนขึ้นมาตัวนี้ติดผู้เล่นของจุฬาครับหมายเลข18ครับหนุนขึ้นมาทีหนึ่งครับ ทางด้านกิตนัน ให้มาจุฬา ยังได้ให้มาตัวนี้เอา ยังหาจังหวะได้ยังไม่ได้ก็กอซิล่ามาแล้วก็ออกด้านข้างขนาดเส้นมาได้ดีครับเอาจะพิงหนีมาลูกนี้ก็โอ้โหเนี่ยครับทางด้านกิตติเดชครับ ได้เป็นลูกทุ่มครับกิตติเดชทุ่มมา ง่ายๆมาลูกนี้ก็ยังไม่ได้ฝากย้อนกลับมาตั้งยิงอ่ะแต่อาจมาลูกนี้ก็ยังได้ครับจุฬาจะดันแล้วก็จุฬาไปได้แล้วโดนเคลียร์ทิ้งออกมาอยู่ที่ทางด้านโกซิล่าให้มาแล้วนี่ก็ไม่ผ่านครับโอ้ยนี่เข้าถึงตัวไวครับ เนี่ยครับกลับมานี่เรื่องของทางด้านเกมรับตัวแรกครับ first defense ของทั้งสองทีมนี่โอ้ยเข้าไวครับ เนี่ยครับก็เล่นกันลำบากครับได้บอลมาก็ไม่ค่อยอิสระแล้วครับในด้านแนวรุกของทั้งสองทีมครับ0-0อยู่ครับให้มาตัวนี้ก็ยังมาอยู่ที่โกซิล่าหาจังหวะหันหลังให้นั่นแหละครับเล่นยากมาตัวนี้จุฬาก็เข้ามาโชว์บอลได้ผู้ตัดสินก็มองเป็นการกระแทกแล้วก็ได้เป็นลูกฟรีคิกของทางด้านจุฬาครับ เหลี่ยมเท้าซ้ายของจุฬาครับฟรีคิกลูกนี้ครับ เอาละครับดูฟรีคิกของทางด้านจุฬา 38A ครับ อุ้ยมาดีครับจุฬาครับ ทักษะความสามารถเฉพาะตัวรูปแบบวิธีการนี่มาหมดครับโอ้โหมาลูกนี้ก็ ช้อนใต้บอลเยอะครับได้ลุ้นเลยครับลูกนี้หลุดออกหลังไป เอาละครับได้เริ่มเล่นมาก็โกซิล่าให้มาที่ทางด้านผู้เล่นหมายเลข8อย่างกิตติเดชปานนิ่มกิตติเดชเนี่ยมีความไวครับโอ้โหนี่แต่บอลมันไปเข้าทางแนวรับของจุฬาครับ บางเอาเป็นลูกออกครับ ปุณพัฒน์ ได้เริ่มเล่นเกมลุกมาครับทางด้านปุณพัฒน์ ทางด้านผู้เล่นหมายเลข9ครับจักรพงศ์ยกมาตรงนี้ก็ยังมาได้อยู่ที่จุฬาเข้าซ้ายซ้ายไม่ได้ออกด้านซ้ายมาได้ดียิงเข้ามานั่นแหละครับออกมาตัวตรงกลางวิ่งมาขอไม่ได้ลองยิงเลยครับโอ้โห โอ้ยเนี่ยครับไม่มาก็ลองส่องดูบ้างครับลูกนี้ก็เหินข้ามคานไปนิดเดียวครับทางด้านจุฬา 38A ครับ โอ้นี่ก็ยังไม่ได้ครับ โอ้ยมาหลายทางครับทางด้านจุฬาครับซ้ายก็มาตรงกลางก็มาขวาก็มาครับ เนี่ยครับแต่แนวรับของทางด้านโกซิล่าก็ยังไม่พลาดครับยังช่วยกันได้ดีครับ แล้วก็ทุ่มมาตรงนี้จะให้กับทางด้านกิตติเดชไม่ได้ก็เอามาจุฬาเกี่ยวบอลได้อุ้ยการดูดบอลลงได้ดีกันนั่นแหละก็โดนบีบอกด้านข้างให้มาต้องหาจังหวะพื้นที่ย้อนกลับมาเข้าขวาแล้วจะยิงได้ไหมเข้าซ้ายซ้ายซ้ายเอาไหมทางด้านจุฬาเข้าขวาแล้วกดมายังไม่ผ่านยังมาได้ทีนึงเบียดมาหาจังหวะได้โกซิล่ายกเร็วครับลูกนี้มาเอาแล้วก็วิ่งสกรีนมาตรงนี้ได้ดีก็แนวแล้วให้มาผู้ตัดสินบอกไม่มีอะไรลุกขึ้นเล่นที่บอลให้นั่นแหละครับมาอยู่ที่จุฬาจะได้ทันทีชั่นของจุฬายกย้อยๆมาเกี่ยวบอลยังไม่ผ่านแนวรับให้มาเข้าซ้ายและกดเลย ยโอ้ยเนี่ยครับโอ้ยมาเป็นพายุหามาเลยครับทางด้านจุฬาครับทั้งซ้ายทั้งขวามาแบบนี้ก็ไม่รอดแล้วครับโอ้ยเอาแล้วครับผู้เล่นอย่างหมายเลข2ครับน่าจะเป็นหมายเลข2ครับสิทธิพันธ์พิบูลครับลูกนี้ครับ1-0ครับ โอ้ยนี่ทั้งซ้ายทั้งขวาและได้ตรงกลางเนี่ยครับ โอ้ยหาโอกาสทำได้หลายจังหวะแล้วครับวิธีรูปแบบวิธีการเข้าตามของทางด้านจุฬา38ครับเอาเลยครับ1-0โกซิล่าให้มาจุฬาก็ยังไม่ยอมแค่หนึ่งลูกครับดูกันไล่เพชรมาตัวเดียวก็ไม่ได้ครับต้องช่วยกันให้มาเนี่ยแหละครับมาตัวนี้ผู้ตัดสินก็บอกออกมาแล้วครับได้เป็นลูกทุ่มของทางด้านจุฬา ทุ่มมาตรงนี้ก็ยังได้ครับให้มาที่จุฬาเลียดมาตรงนี้หาจังหวะช้าไปไหมแนวรับให้มาตรงนี้ก็มาอยู่ที่ทางด้านจุฬาให้มาที่ผู้เล่นหมายเลข66ครับอย่างทางด้านปุณพัฒน์ให้มาโยกโยกโยกเนี่ยครับดึงเข้าซ้ายซ้ายได้ไหมให้เล่นด้านซ้ายด้านซ้ายซ้ายไปไม่ได้ดึงเข้าขวาหาจังหวะได้ไหมเพื่อนไม่ได้คืนมาตรงกลางได้มาโล่งๆเข้าซ้ายจะจิ้มได้ไหมแนวรับมาไวครับของทางด้านโกซิล่าเอาไม้ทีนึงดึงเข้าซ้ายซ้ายได้ไหมซ้ายเอาแล้วก็ไม่ผ่านยังไม่ผ่านแนวรับให้มาอีกทีหนึ่งครับทางด้านโกซิล่าจะสวนแล้วก็ตัดทิชั่นของโกซิล่าดึงแหวกสามไม่ให้ไปง่ายๆแล้วก็ตัดได้ออกมาตรงนี้ก็ยังไม่ได้อ้าวเข้าทางโอ้ยังตัดได้ครับจุฬาได้ทีหนึ่งเข้าขวาแล้วกดเลยครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูที่2ครับโอ้ยเนี่ยครับมา โอ้ยเอามันเลยครับแนวรุกของทางด้านจุฬา38ครับ โอ้โหนี่โจมตีทั้งซ้ายทั้งขวามาเป็น พายุเลยครับเอาเลยครับมาอีกทีหนึ่งครับโกซิล่าโอ้โหนี่เกมรับยังไม่พลาดครับพลาดแค่ลูกเดียวครับให้มาตัวนี้จะแหวกหนีมานี่เล่นยากมาอีกแล้วครับเนี่ยครับฟุตบอลต้องออกให้ไวครับเจอจุฬาไล่เพชรแบบนี้ก็มาอยู่ที่จุฬาได้ไหมเนี่ยตัวรอดได้ครับจุฬาแต่ละตัวเอามาอยู่ที่โกซิล่าดึงหนีมาได้ดีซ้ายมาไหมซ้ายไม่มาต้องไปแล้วก็ตัวแนวลึกตัวได้ไหมไม่ได้ดึงเข้ามาตัวนี้ก็ยังแหวกเข้ามาหาจังหวะเบิ้ลคืนไหมไม่ได้หาจังหวะโอ้ความสามารถมาได้อีกทีหนึ่งเอาแล้วจุฬาแต่ได้ โยกโยกหนีซ้ายซ้ายมาไหมซ้ายมาเข้าขวาขวาดึงเข้าขวาไม่มีจังหวะโอ้ยนี่เด็ก10 ปีนะครับนี่เล่นกันโอ้ยเอามาอีกทีนึงยังได้ยังมาอยู่ที่ทางด้านจุฬาให้แนวลึกขนาดเส้นมาตอนนี้ก็ยังไม่ผ่านนะโกซิล่าหนุนมาให้ตรงนี้โลกเข้าขวาขวาดึงเข้าซ้ายซ้ายมาไหมซ้ายขยับให้นั่นแหละครับมาแตะเข้าซ้ายซ้ายข้างขนาดกดบดมาก็ไม่ผ่านโอ้ยสุลานี่มาแบบมันทีเดียวครับ โอ้โหมีโอกาสแล้วใส่อย่างเดียวครับทางด้านณัฐเศรษฐ์ครับลูกนี้ก็ไม่ดีครับ โอ้โหเอาแล้วครับมาทีหนึ่งก็จะได้กอซิล่าให้มาไม่ได้ย้อนกลับมาที่ เซนเตอร์แล้วว่านันทชัย มายังไม่ได้ครับลูกนี้ โอ้นี่เด็ก10 ปีครับรูปแบบวิธีการนี่ไม่ธรรมดาครับทางด้านทั้งสองทีมแล้วครับ เอาละครับได้ยกบอลมาหล่นมาตรงหน้ากรอบลูกนี้ก็เกี่ยวเนี่ยครับปล่อยบอลหล่นครับทางด้านกิตติเดชปานนิ่มครับลูกนี้ก็ไม่ทันครับ เอาละครับให้มาจุฬาครับวางไดเล็กย้อยๆมาเนี่ยครับมีบอลยาวบ้างนะครับบอลเดินทางมาครับจุฬามาตรงนี้ก็นี่บอลก็หลุดออกไปก็ได้เป็นลูก corner ครับของทางด้านจุฬา 38A ครับ ให้เลียดๆนะมีสูตรครับทางด้านจุฬาเอามาตรงนี้ก็ตรงกลางเอ้ายังแป๊กได้ไหมมีตัววิ่งตัดเข้าในเอาเนี่ยครับโอ้เนี่ยครับมีตอนได้แหลบให้ครับแต่ ไม่ให้ครับโอ้นี่เปล่าแล้วครับ ผู้ตัดสินโอ้ยเกมมันครับจบไวครับ12 นาทีครับคู่นี้ครับ1-0ครับทางด้านจุฬา 38A ครับขึ้นนำทางด้านกอซิล่าคานามี่ไปครับ โอ้เดี๋ยวพักสักครู่ก็ได้กลับมาชมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับพักสักครู่ครับ คู่ต่อไปครับ ที่นี่สนาม2ก็ทำแข่งขันอยู่ก็เป็นทางด้านสวัสดิ์ประวรกับ SRU Academy ครับ คู่ต่อไปครับ Success ครับ FC กับทางด้าน3ใบคาเฟ่ครับสนาม1ครับเตรียมตัวให้พร้อมครับสนาม2สีชน Academy แล้วก็สอนฟุตบอลนครศรี Academy ครับ ที่สนาม2คู่ต่อไปครับ4ทีมครับเตรียมตัวให้พร้อมครับ น้องๆที่ลงทำการแข่งขันนะครับระเบียบทำการแข่งขันนะครับชุดแต่งกายเสื้อต้องอยู่ในกางเกงนะครับถุงเท้าต้องดึงให้สุดนะครับ ถ้าไม่ดึงให้สุดทางด้านฝ่ายจัดการแข่งขันแล้วก็ผู้ตัดสินไม่อนุญาตให้ลงทำแข่งขันนะครับ แล้วก็ ถ้าเตือนแล้วยังไม่ฟังก็ใบแดงนะครับทางด้านผู้ตัดสินก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับ สวัสดีทางไลฟ์สดด้วยนะครับที่ไลฟ์สดอยู่ที่สนามหนึ่งครับ ใน เป็นสีน้ำเงินและกันสีน้ำเงินชมพูเป็นของจุฬา 38นะครับ ส่วนทางด้านสีม่วงเหลืองเป็นของทางด้านกอซิล่ากานามี่นะครับ เบอร์2กอซิล่าครับเสื้ออยู่ในกางเกงด้วยนะครับลงแข่งขันนะครับเบอร์5เบอร์5แล้วก็เบอร์31นนทนันและก็ทางด้านสุภกิจกันภัย
ไม่เอื่อยนะเหมือนเดิม
ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต่นี่ เกมลุกยังไม่ต่อเนื่องครับให้มาแล้วนี่ก็ลองส่องดูบ้างครับโอ้โหนี่ทางด้านปุณพัฒน์นวรัตน์ กดลูกนี้ก็ ฮุบไม่พอแล้วครับ หลุดออกหลังไปได้เป็นลูกเริ่มเล่นเกมมาครับ เริ่มเกมลุกมาครับตินยกเองครับตัวนี้มาตัวนี้จุฬาเนี่ยครับแหวกเข้ามาหามีตัว support ให้ตลอดครับได้ไหมไม่ได้ดึงคล้องมาด่าน2ไม่ไหวโอ้โหเนี่ยครับการเอาตัวรอดมาได้ออกด้านซ้ายขวาขยับนั่นแหละครับนุ้ยที่กัปตันทีมโยกหนีเอาแล้วครับวัดความเร็วแล้วก็ทางด้านจุฬาโอ้ยก็ไม่ผ่านง่ายๆครับเล่นหมายเลข20อย่างโจเซฟครับจิ้มลูกนี้ทิ้งออกข้างเลยครับ ผู้ตัดสินให้เป็นลูก corner kick ครับได้เป็นลูก corner kick ครับจุฬา อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข2ครับทางด้านชิติพัฒน์พิบูล ให้มาตัวนี้เอาแล้วก็ให้มาเข้าขวาแล้วจะกดมาไม่ผ่านเอาแล้วเขาวัดมาแล้วนี่แถว2รอบ้างเอาแล้วก็ transition ของทางด้านกอซิล่าไปบ้างแล้วกอซิล่าโอ้โหนี่แม่นทีเดียวครับแนวรับให้มาเข้าทางได้ดีครับให้ขนาดเส้นมาตรงนี้ก็ต้องตัดเข้าในนั่นแหละครับตัดเข้าในโยกมา overlap ให้ไหมไม่ให้โดนแซะโดนแซะโดนจิ้มโดนจิ้มยังได้กอซิล่าแหวกมาเอาจุฬาหาได้ไหมไม่ได้ย้อนกลับ มาทีนึงครับมีตัวออกด้านข้างไหมนั่นแหละครับประคองให้ครับทางด้านกัปตันทีมอย่างผู้เล่นหมายเลข10ครับอย่างทางด้าน นลดอนให้ตามมาข้างในซ้ายมีครับให้ไหมลงนี่ซ้ายเข้าขวาแล้วปั่นแล้วครับ โอ้ยนั่นแหละครับเอาแล้วครับ2-0ครับโอ้โหนี่ให้จังหวะนี้ทำมาได้ดีครับ โอ้ยเนี่ยครับเกมรับประกบหมูเนี่ยครับรับบ่อยๆมามันก็มึนเหมือนกันเลยครับโอ้ย เนี่ยครับทางด้านกอซิล่าครับเนี่ยรับมาตั้งแต่ต้นแล้วครับ โอ้ยเกือบ5 นาทีแล้วก็โดนแล้วก็3-0ครับ เนี่ยครับมาต้านจะไม่ไหวครับจุฬานี่มาเว้ยทั้งซ้ายทั้งขวามาหมดแล้วครับเนี่ยครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วจุฬาเนี่ยเอาตัวรอดได้ครับแต่นักผู้เล่นหมายเลข 10อย่างโจเซฟได้ไหมจุฬามาอีกแล้วตรงกลางไม่ได้ทางด้านกอซิล่าจะให้มาเนี่ยครับเก็บบอลมาครองได้ไวครับ เนี่ยครับเอาบอลมาครองได้ไวครับทางด้านจุฬาตัดเข้ามาโล่งๆแล้วครับมามีตัวขยับไม่ซ้ายมาไม่ได้ดึงเข้าขวาขวาได้ไหมช่องนี้มีดึงเข้าขวาแคบแล้วครับแบบนี้หมุนหมุนหมุนหนีย้อนมาแถวสองขวาปั่นเลยครับลูกนี้ก็โอ้โห เนี่ยครับให้มาแล้วมีโอกาสก็ลองดูบ้างครับทางด้านจักรพงษ์คงเมืองครับ กดลูกนี้ก็ไม่ลงครับ เอาแล้วครับโอ้โหนี่เกมรับของทางด้านกอซิล่าก็ถือว่าต้านได้ดีครับเสียไป2 ลูกครับเอามาอีกแล้วซ้ายฝั่งซ้ายก็มาอีกทีนึงครับทางด้านจุฬาไม่ได้ขึ้นย้อนกันมาย้อนมาสร้างจังหวะกันใหม่ครับเอามาอยู่ที่กอซิล่าไปแล้วก็กอซิล่าไปแล้วกันเนี่ยครับเอาแล้วก็ความทั่วแถวสองมารออยู่โอ้โหเนี่ยให้มาก็สุดเส้นแล้วครับ เลี้ยงมาแล้วมาเข้าเหลี่ยมเกม defense ของทางด้านจุฬาแล้วครับเบียดเอาลูกนี้ก็เอาเป็นลูกเริ่มเล่นเกมลุกมาครับ มาดู เข้ามาลูกนี้ก็ได้ครับทางด้านโกซิล่ายกมาเนี่ยตัดเข้ากลางมาเนี่ยครับเงยหน้ามาก็เจอทางด้านจุฬาเอามาแล้วก็1-1 1-1 กล้าแหวกไม่กล้าไปไม่ออกเข้าซ้ายซ้ายต้องเอาไม้ซ้ายมาโอ้เนี่ยครับช้าไม่ได้ก็เล่นกับจุฬาครับให้มาตอนนี้เนี่ยเข้าบล็อกโอ้เนี่ยครับต้องบล็อกกันแต่แดนบนแล้วครับ เนี่ยครับต้องทำงานอย่างนี้บ้างแล้วครับทางด้านโกซิล่าครับปล่อยให้เล่นง่ายๆคือก็ ลำบากแล้วครับตัวล่างของทางด้านโกซิล่าครับ นี่พยายามยกบอล direct ดูบ้างครับทางด้านจุฬาเนี่ยครับหล่นมาก็เจอครับของจุฬาเนี่ยครับแข็งแกร่งก็เข้าขวา แล้วกดทุบทิ้งมาบอลสองด้านล่างมาเข้าซ้ายจะยิงไหมได้ไหมหาจังหวะกระทาที่ย้อนมาตรงนี้เข้าขวาดึงเข้า จิ้มมาแล้วนี่ก็โอ้ยสายลูกนี้ก็หายเลยครับ3-0ครับ เนี่ยครับปล่อยให้เลี้ยงปล่อยให้เลื้อยมาง่ายๆครับ โอ้ปล่อยให้ทางด้านผู้เล่นของจุฬาเป็นอิสระมากเกินไปก็โดนครับทางด้านโกซิล่าครับ3-0ครับโอ้ต้านดีแล้วครับแต่มันไม่ไหวจริงๆครับมาทั้งซ้ายทั้งขวาครับทางด้านจุฬาครับเนี่ยครับจะแหวกมานี่ลองความสามารถเฉพาะตัวดูบ้างก็ยังไม่ผ่านทางด้านจุฬา โยกหาจังหวะจะไปไหมทางด้านไม่ได้ขึ้นย้อนเนี่ยครับไม่ได้ก็ไม่ฝืนครับทางด้านผู้เล่นของจุฬาครับอย่างทางด้านธนกิจไทยทองธนกิจคืนย้อนกลับมาโอ้เนี่ยครับยืนมีตัวรีเลย์มีตัว balance มีตัวให้หมดแล้วครับเกมรับของทางด้านจุฬาครับ ให้มาตรงนี้เอาแล้วครับเนี่ยครับตัดเอาบอลมาคลองได้อีกแล้วครับทางด้านจุฬาไม่ได้ขึ้นย้อนมาขวาขยับครับนั่นแหละครับมาอยู่ที่ทางด้านธนกิจยกขนานเส้นเนี่ยครับวิ่งมาตรงกลางมาไหมตรงนี้โอ้ยความหนาความใหญ่ดูความใหญ่จะไปไม่ผ่านโจเซฟก็ยังไม่ผ่านเก็บบอลมาขึ้นเอาไว้หาผู้เล่นมายังได้ปั๊มงานกันอยู่ใหญ่กว่าหนากว่าจะไปไม่ได้เอาแล้วครับโอ้โหโจเซฟลูกนี้ยกค้างครับทางด้านโจเซฟครับ โอ้ยกแล้วค้างไว้ก็ฟาวแล้วครับแบบนี้ครับ ชัปเปอร์ครับเจ้าชิติพันธ์ เท้าซ้ายครับโอ้โห นี่เปิดเลยครับทางด้านเท้าซ้ายของทางด้าน ชิติพัฒน์ครับให้เลียดมาตอนนี้บอลสองยังมาเข้าทางเขาอีกยังไม่ได้บอลมันไม่หนีสนามแล้วครับมาลูกนี้ก็โอ้โห ชิติพัฒน์พิบูลครับ ลูกนิ่งสาวซ้ายของทางด้านชิติพัฒน์ครับ ชิติพัฒน์ ชอปเปอร์ครับชิติพัฒน์เท้าซ้ายปั่นแล้วโอ้ยให้เลียดมีสูตรครับให้มาตรงนี้แล้วก็ยังไม่ได้ยังได้หาจังหวะเข้ามากองเข้ามาสุดเส้นขาดแบ็กกลับมาตรงกลางไม่เอาแล้วก็ทางด้านกอซิล่าไปแล้วก็กอซิล่าโอ้ยมาฝาขยับให้ตรงกลางโอ้โหนี่น้ำหนักมันแรงไปครับลูกนี้ก็เข้าเหลี่ยมแล้วครับแบบนี้ โอ้แต่มาทีก็เข้าเหลี่ยมเกมรับของทางด้านจุฬาครับ ให้มายกมาเนี่ยครับพักด้วยหน้าอกครับอู้ครับดูดบอลลงได้ดีให้ออกด้านข้างมาครับเอาแล้วก็ มาโยกนี้ต้องเนี่ยครับออกด้านข้างโดนบีบออกด้านข้างมาแบบนี้แล้วครับโอ้เนี่ยครับมันแคบแล้วครับบีบมาแบบนี้ครับโอ้พยายามจะไปเองครับไม่มีตัวช่วยนะครับทางด้านเตชินครับเตชินยังเอาตัวรอดมาได้ครับเตชินให้เพื่อนมาที่เตชินทีหนึ่งเตชินยกมาตรงนี้เอาสักลูกไหมติดศีรษะเก็บได้อีกแล้วครับจุฬาให้มาตรงนี้ตรงกลางเอามาหนุนมาทางด้านกอซิล่าหนุนมาตรงนี้ติดศีรษะของจุฬาหนุนมา ข้ามมาตรงนี้ก็ยังได้กอซิล่าให้มาตรงนี้เอา overlap ให้จะยิงเองให้ไม่ผ่านโอ้ยมี2มี3ครับให้มาตรงนี้กอซิล่าให้มากอซิล่าได้เข้ามาตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านยังหมูยังไม่ผ่านยืนดักเลยครับดื้อๆเลยครับเอาแล้วก็ transition ของทางด้านจุฬาจะไป ลูกนี้ก็บอลหลุดออกไปเองครับ ให้มาตรงนี้ก็ยังพิงหนีมาได้ครับจุฬาเนี่ยครับไม่เตะทิ้งชงชางด้วยครับ โอ้ยบางเอาได้ก็ได้มาตรงนี้ก็ยังได้ครับมาอยู่ที่ทางด้าน กอซิล่าเอาสักลูกไหมโอ้ยไม่ผ่านมาได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข99ครับทางด้าน พัชรพัฒน์ครับผู้เล่นหมายเลข99ของจุฬาครับ นี่ครับให้มาตัวนี้ก็ ตรงนี้ก็ทำบอลหลุดออกไปเองครับได้เป็นลูกทุ่มของทางด้านกอซิล่าคานามี่ครับ อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข20อย่างโจเซฟ ทุ่มมาตัวนี้เอาแล้วครับทางด้านจุฬาเข้าแบบนี้ก็สกรีนตัวผู้เล่นเอาเป็นลูกเริ่มเล่นเกมลุกเลยครับทางด้านจุฬาครับ จังหวะที่มาแล้วเกมรับอ่านได้ดีครับผู้เล่นเกมรับของทางด้านจุฬาครับ ในสนามห้ามวอร์มฟุตบอลนะครับในสนามวอร์มตัวเปล่าได้กับอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ฟุตบอลห้ามวอร์มเลยนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าไปในสนามนะครับเพราะว่าที่วอร์มเรามันมีแค่ด้านข้างสนามนะครับ ฟุตบอลไม่วอร์มนะครับวอร์มอุปกรณ์กับตัวเปล่าได้นะครับ เอามาอยู่ที่เอาแล้วให้มาตรงนี้โอ้โหให้มามันก็ล้นไอเดียดีแล้วครับพยายาม เนี่ยครับพยายามหารูปแบบพยายามหาวิธีเข้าทำครับทางด้านกอซิล่าครับ แต่ก็ยังบอลมันยังเข้าไปในตรงกลางไม่ได้ครับบอลโดนบีบอกทางด้านข้างซะส่วนใหญ่ครับ คอมแพคได้ดีครับตรงกลางของทางด้านจุฬา ให้มาเอามาตัวนี้ก็ดูดิจุฬามาอีกแล้วครับทางด้านจุฬา เอาหลบไปนี่ลูกหลบออกไปนี่หลบไปนี่อย่าบังอาจารย์ลูกหลบไป ให้มายกมาที่ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วครับทางด้านจุฬาครับ เอาตินสุภาภาออกครับ ส่งผู้เล่นหมายเลข1ลงมาเล่นแทนครับทางด้านจุฬา 38A ครับ เอ้ยโทษทีครับเป็นของทางด้านกอซิล่าครับ ส่งทางด้านจิรเดชมาเล่นครับชนะ ทางด้าน พิเชษพงศ์ ผู้รักษาประตูผู้เล่นหมายเลข19ครับทางด้าน ให้มาตรงนี้ก็เอามาได้ครับทางด้านกอซิล่าให้มาที่โจเซฟว่าไงอ่ะ มาเอาแล้วครับมาได้อยู่ที่ทางด้าน พัชรพัฒน์เสียให้กับทางด้านโกซิล่าครับโกซิล่าเอาจุฬายังเอาบอลมาคืนได้ไวก็ มาอยู่ที่พัชรพัฒน์กับโจเซฟดวลกันแล้วก็เอาแล้วก็ดวลมาตรงนี้ก็โดนโจเซฟแซะทิ้งออกไปก็เอาจังหวะสุดท้ายทัดบล็อกของทางด้านพัชรพัฒน์ออกครับ เจ้าเอวิสครับ จังหวะสุดท้ายโดนเขาออกครับได้ลูกทุ่มครับโจเซฟ เซฟให้มาที่ทางด้านจักรพงศ์ให้มาที่โจเซฟมองขนาดเส้นให้มา โอ้เนี่ยครับ เอาละครับกลับมาชมเกมในสนามกันต่อครับ ทางด้านก็ จุฬา38ทุ่มมาตรงนี้กอซิล่าเอาได้สักลูกไหมกอซิล่าให้มาเข้าขวาแล้วจะกดเอามีโอกาสเข้าขวาแล้วกดโอ้โหเนี่ยครับบอลมันห่างเท้าไปครับ ก็แย่ขาไปที่จะเอื้อมจะยิงลูกนี้ก็เอาแล้วครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบเวลาการแข่งขันในคู่นี้เลยครับทางด้านจุฬาครับเอาชนะทางด้านกอซิล่าไปได้ครับ3-0ครับ โอ้โหนี่ในสนามหนึ่งครับ ทำการแข่งขันอยู่ครับที่สนาม2ครับสวัสดิ์บวรกับ SUSRU ทำการแข่งขันอยู่นะครับ สักเซสครับสนามหนึ่งครับสักเซส FC 3ใบคาเฟ่ครับ